สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้ค่ะ BaiToey นะคะ ก็มาทักทายในรูปแบบของวิดีโอบ้างนะคะ ก็ ไป cast งานมาเพิ่งกลับมาก็จะแต่งหน้าลุคนี้ไป cast มานะคะ ก็เซอร์ๆไม่ได้แบบสวยอะไรมากนะคะ แต่ก็ มีน้องๆหลายคนนะคะ ถามเรื่องลิปสติก วันนี้ทาสี นี้มานะคะ ลิปสติก ก็มีน้องๆหลายคนนะคะถามว่าพี่เตยทาลิปสีอะไร วันนี้ก็จะมาเฉลยใน Facebook นี้ นี่เลยบิซูบิซูตัวนี้นะคะ ที่เตยทาอยู่ตอนนี้ จะเปิดให้ดูนะคะ นี่ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีเหมือนในแท่งเลย เนี่ยทาก็ สีแซ่บมากจริงๆนะคะ สำหรับ บางคนอาจจะต้องแต่งตาที่มันเบาลงมาหน่อย แต่วันนี้เตยจัดหนักทั้งหน้าเลยนะคะ ก็ไปแคสงานมาก็เต็มนิดนึงกว่าสู้เขาไม่ได้เนาะ ก็ยังไงก็เนี่ยค่ะ บอกแล้วนะคะ ลิปรุ่นนี้ที่เป็นตลับสีดำๆอย่างนี้นะคะ ก็ รู้สึกว่าจะแท่งละ 500-600 บาทจำไม่ได้ นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย BB ลิปสติก เบอร์ 5 เบอร์ 5 นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ มาทักทายกันแค่นี้ แล้วก็มาบอกด้วยว่าทาลิปตัวไหนยังไง หรือว่าจะผสมกับสีนูดให้สีมัน drop ลงมากว่านี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แต่ก็ไปแล้ว มาทักทายเบาๆ บ๊ายบาย